สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องอิหล่าบ้านนาก็มีสาระดีๆมาฝากนะคะ ก็คือการกำจัดมดในกระถางดอกไม้ หรือมดที่อยู่ในบริเวณบ้านเรือนอยู่ในซอกมุมต่างๆ รวมถึงมดที่อยู่ข้างๆบ้านนะคะ ก็มีวิธีง่ายๆที่นำมาแลกเปลี่ยนดังนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือ หนึ่ง มีจะมีสารส้ม นะคะ แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็ขวดสเปรย์นะคะ สำหรับวิธีการทำก็คือนำสารส้มมาบดให้ละเอียด แล้วก็นำไปผสมน้ำ นะคะ คนสารส้มกับน้ำให้ละลาย นะคะ ส่วนสารส้มกับน้ำผสมกันในอัตรา หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ ก็คนสารส้มให้ละลาย หลังจากนั้นก็นำสารส้มที่เราคนละลายเรียบร้อยนะคะ ไป ใส่ในภาชนะที่เป็นขวดที่เป็นหัวสเปรย์ หลังจากนั้นเราก็นำไปฉีดมดในบริเวณต่างๆได้ตามใจที่เราต้องการ อย่างเช่นในบริเวณกระถางดอกไม้ ในบริเวณบ้านตามซอกตามมุมต่างๆนะคะ ก็ฝากแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้เพื่อนๆลองไปทำกันนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายสะดวกประหยัดปลอดภัยไม่มีสารเคมีอันตรายใดๆที่ทำร้ายตัวเรานะคะ ก็ฝากไปทำกันนะคะ เคล็ดลับดีๆอย่างนี้ก็ขอนำมาฝากแล้วก็เล่าเรื่องราวให้เพื่อนๆได้รับฟัง ตามสาระที่ได้กล่าวมาก็ขอสวัสดีและขอบคุณที่รับฟังคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ